Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อเล่ห์ลวงช่อง โอ เอ็น อี สามสิบเอ็ด เล่ห์ลวง กับเรื่องราวสุดฉาวของ ไลฟ์โค้ช ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จแต่เบื้องลึกเบื้องหลังกลับเป็นแค่จอมลวงโลกที่มีแต่เรื่องฉาวคาวโลกี และแม่ค้าออนไลน์ที่จะมากระชากหน้ากากไลฟ์โค้ชลวงโลกให้สังคมรับรู้ งานนี้ช่องวัน สามสิบเอ็ด เล่นใหญ่จัดเต็มคว้าตัวนางเอกมากฝีมือปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่สลัดภาพนางเอกเจ้าน้ำตามาสวมบทบาทแม่ค้าออนไลน์ที่พร้อมจะมาฟาดฟันตาต่อตาฟันต่อฟันกับไลฟ์โค้ชสองหน้ารับบทโดยนางเอกรุ่นมากฝีมือเชียร์ ฑิฆัมพรที่ครั้งนี้ขอท้าทายฝีมือการแสดง ยอมพลิกบาทบาทมารับบทร้ายที่สุดในชีวิต ที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง และชอบแย่งสามีชาวบ้าน เรียกได้ว่าสองนางเอกตัวแม่มาเจอกันทั้งทีรับรองว่าความแซ่บถึงใจแถมยังเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือที่จะมาร่วมประชันบทบาทคับจอ อาทิเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ไบร์ท นรภัทร แอน สิเรียม ออร์แกน ราศี กิ๊ฟ วรรธนะ เป็นต้น ห้ามพลาดชมเรื่องราวสุดเข้มข้นและการประชันบทบาทสุดเข้มข้นของสองนางเอกมากฝีมือปุ๊กลุกฝนทิพย์และเชียร์ ฑิฆัมพรพร้อมกันได้ในละคร เล่ห์ลวง ทุกวันพุธ-พฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ สิบ มีนาคมนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด